โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Army My God กับเกม Superkickoff และโค้ชฟูจิโตะนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ของ Leicester City เนาะ ซึ่งซีรีส์เนี่ยก็อีกประมาณ2 part เนี่ยก็จะจบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่านะฮะ จ่าฝูงตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเชลซีนะฮะ มีที่ 62 คะแนนนะครับ อันดับ 2 เป็นอาร์เซนอลครับ 60 คะแนน อันดับ 3 ลิเวอร์พูล 57 คะแนน อันดับ 4 นิวคาสเซิล 54 คะแนน อันดับ 5 และอันดับ 6 ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ซิตี้ครับ มีอย่างละ 50 คะแนนนะ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับ อยู่อันดับที่ 7 นะฮะ มี 47 คะแนน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเดือนนี้เราจะมีเจอใครบ้างนะฮะ โอ้ก็เดือนนี้ก็เจอแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะ เจอเป็นทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล สเปอร์ แล้วก็เอฟเวอร์ตันนะฮะ 4 ทีมสำหรับเดือนมีนาคมนะเนาะ เราไปดูนัดแรกครับ นัดแรกก็เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เตเลมองโดนใบเหลืองไปก่อนเลย ชาไมเคิลก็โดนเหลืองนะครับ แล้วชายลอมนิ่งมาเหลืองอีกนะฮะ เฟดลงมาแทนคาเซมิโร่ครับนาทีที่ 24 แล้วซานโชครับยิงขึ้นนำแล้วแม็กโทมิเนยิงตามไปอีกครับผม 2-0 ครับ แมนยูไนเต็ดนำเลสเตอร์ซิตี้ฮะ ลีเฟลงมาแทนไทรอนมิง เอาเจนจัสตินครับยิงตีไข่แตกให้เลสเตอร์ซิตี้ครับ ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้นำตามอยู่นะครับ 1-2 ขออภัยนะเมื่อกี้ ก็จบเกมไปนะผมเลสเตอร์ซิตี้ก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-1ฮะ แรกก็แพ้ไปเนาะมาในเดือนที่ 2 ครับ เจอกับลิเวอร์พูลแบ็คผมหายเจ็บแล้วหายใบแดงแล้วด้วยไง แล้วก็ หรือเอาเจมี่วาร์ดี้ลงมาเล่นแทนเฟอร์มิโนบ้างครับ สลับกันบ้างนะ ดูเกมเลยครับผม เจอกันที่แอนฟิลด์และเอ็น เกต้าครับ ทำเข้าประตูตัวเอง เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำแล้วครับผม ฮาวิบานครับยิงนำไปอีกนะฮะ แมดดิสันก็ยิงนำครับ แล้วเมื่อกี้เตเลมองโดนใบแดงไปด้วยนะฮะ ติดติดกันเลยนะฮะ ต้องสลับแผนกันหน่อยครับ โอ้แล้ว ลิเวอร์พูลก็เล่นแผน 3-5-2 เหมือนกับเราด้วยนะฮะ เอ็นเกเทียมาโดนใบแดงไปอีกแล้วนะ โอ้ขยันโดนใบแดงกันจริงๆเลย แล้วเอเกต้าครับมายิงแก้ตัวให้ลิเวอร์พูลได้นะ จบเกมไปนะผมก็ชนะไปได้นะตามระเบียบนะ มาต่อไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ผมเฟอร์มิโน่ผมจะต้องกลับมาตัวจริงละ วาร์ดี้หลบไปเลย ฟอร์มไม่มีแก่แล้วด้วยวาร์ดี้อ่ะ นัดที่ 33 นะของพรีเมียร์ลีก โอ้ยแล้วเครื่องซอนเฮงมินครับยิงขึ้นนำไปก่อนเลยนะ ถ้า part นี้เนี่ยผมไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่ได้แชมป์อะไรครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนมาด้วยนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วเนาะแล้วเป็นแทนคูครับมายิงจุดโทษนะฮะ ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมสำหรับการคุมทีมเนาะถ้าไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าให้เข้าติด1ใน 6นะครับ ที่สามารถไปเล่นยูฟ่าหรือยูโรป้าต่อก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ได้คุม ซีของเลสเตอร์เนาะ จบเกมไปครับก็แพ้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป2-0นะ มานัดที่ 4 ของเดือนนี้นัดสุดท้ายแล้วด้วย เจอกับเอฟเวอร์ตันนะฮะ จะชนะได้เปล่าเนี่ย อยู่อันดับที่ 13 ครับเอฟเวอร์ตัน รีเฟสลงมาแทนไทรอนมิงสลับกับชาลัมบา ชูเวเบกาแทนฮาวิบานะ สลับกันบ้างเนาะชูเวเบกาพักหลังๆนี้ไม่ได้เอาลงเลยนะ โอ้กุยเยครับมายิงขึ้นนำให้เอเวอร์ตันนะครับ แล้วทาคอฟสกี้สั่งหาจุดโทษอีกครับ จะแพ้อีกหรือเปล่าเนี่ย part นี้แพ้เยอะแล้วนะแพ้3นัดแล้วชนะ นัดเดียวเอง นัดลิเวอร์พูลนะชนะ ชาลัมบามาแทนไทรอนมิงก็เหนื่อยนะไทรอนมิงนี่เหนื่อยไวนะ ทีที่ 70 แล้วฮะ ยังนำอยู่ 2-0 ครับ แล้วเป็น เอ็นเคเทียครับ มายิงตีไข่แตกให้เอเวอร์ตันไปได้นะ อ๋อจบเกมครับก็แพ้เอเวอร์ตันไปนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับผม